สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่แปดธันวาคมหกเจ็ดนะครับเราอยู่กันที่ งาน Krabi Rewild นะครับเป็นการจัดของทททแล้วก็ หลายหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับการรักโลกแล้วก็ วิถีชีวิตชุมชน การนำ ไอเดียจากสิ่งแวดล้อมมาให้เกิดประโยชน์นะครับไปเราก็ไปชมบรรยากาศด้านในกัน ไปนะครับ โอเคบรรยากาศด้านในนะครับ นี่ก็ร้านกล้องบูธกล้องจันเบ้านะครับจันเบ้าจุลตี
ได้วิ่ง
อืม handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กลามนวัตกรซี่ไม่ต้องไม่ล็อกนะครับ สนใจสั่งออเดอร์ได้นะครับ
รถนายปีก็เลย เชื่อไหมครับ
อืม กับบรรยากาศนี้นะครับ เจอแต่ทีมงานคนรู้จักปีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาบูธกล้องสหกรณ์การเกษตรชุมชนเจริญพัฒนานะครับ นี่จะเป็นโซนด้านนวดเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
Okay, ladies. They pull up next to me and they get off.
นี่ก็เรียกว่าเข้าตัวล้วงนะครับภาษาอังกฤษก็คือ Spirit Mountain นะครับ นี่ก็โซนศิลปะนะครับ ไปเรากลับไปเลยดูร้านว่าครับ นี่ก็มโนราน้องซินนี่นะครับที่ว่าเพิ่งออกหุ้นกระแสไป อ่าดีครับ
ค่ะมาอยู่นี้เนี่ย
นี่นะครับ กล้องกล้องพี่น้องชุมชนเจริญพัฒนาเรานะครับ
โอเบิร์ต
ครับ
แต่เพิ่งตามไปห้าน้องเบิร์ดแต่ว่า
อ๋อเลยผม
เขาไม่ให้เต็มแก้วแต่ว่าเพิ่มพูนได้
ยำกล้อง
ใส่ปอได้ใส่
พี่เจ๊ ชุมชนเจริญพัฒนากินร้อยนะครับ
มีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ
ที่ว่าน้องพิมพ์ พูดถึงอยู่บ่อยๆอ่ะ
มีน้ำมีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ
โอเคนะครับนี่ครับเลนนะครับเดี๋ยวผม ทำโจตลาด ไอปีก็ด้วยนะครับ โอเค โอเค <laughs> เปลี่ยนเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ เออ ฝรั่งว่ากินร้อยจังหวะครับฝรั่งว่ากินร้อย <laughs> อ่าไหนอยากแก้ใต้รูปใช่ไหม ได้นะครับ พี่เจมีกล้องไหมเดี๋ยวผมใต้จับมือตื้อให้ ตกใจปีปีนะครับ ครับ
ไปไปก็ในในน้องเบิร์ดหรอกว่า
ฝรั่ง ครับเพื่อนฝรั่งโยนะครับว่าเออนี่ก็ก็ได้ชิมรสชาติการมัก อ่าไหว้ผลไม้แล้วของพี่เจก็ว่ากินร้อยมันก็ว่าก็จงตั้งกันติดต่อนะครับโอเค นี่ก็ได้ใจความรู้แต่มีพอได้ดีใจนะครับได้ภาษาหน้าในชุมชนนะครับ นี่ก็เป็นอ่าจากสานจากทางปั๊มนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสินค้า ได้รับการคัดเลือกจาก อ่าองค์การสหกรณ์อาเซียนสิบประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับต่อไปก็จะสั่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนไปขายในสหกรณ์ของอาเซียนนะครับ
นะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดกรดไหลย้อน แล้วก็จะช่วยในเรื่องระบบระบบทางเดินอาหารได้ดีมากค่ะ ชิมไวน์หน่อยไหม อ่ามันอ่ามันจะเป็นผงกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับผงกล้วยผสมขมิ้นชันนะคะ
โอเคนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ นี่ก็ศิลปะของเด็กๆนะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศสบายมากนะครับคลึกคลืนอบอุ่นไปด้วยธรรมชาตินะครับ นี่ก็อีกหนึ่งบูธนะครับกล้องที่มานะครับเมื่อกี้ก็เป็นบูธของบางเบ้าชลทีเกบาทิกนะครับจันเบ้าอะไรนี้ครับบูธของ พี่น้องสมาชิกชุมชนเรียนพัฒนานะครับมาช่วยปีเขา อ่า ทำการตลาดให้ลูกค้าชาวต่างชาตินะครับเมื่อกี้ อืม มโนรานะครับ นะครับ นี่ครับเรามาที่บูธจันเบ้าแล้วนะครับ คนดังนะครับเจอคนดัง โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ปีหน้านะครับสวัสดีครับ